น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟัง 12 ข้อห้ามในการจัดห้องนอนเพื่อต้อนรับสิ่งดีๆ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ 12 ข้อห้ามในการจัดฮวงจุ้ยห้องนอน รับสิ่งดีๆ ใหม่ๆ เข้ามาในชีวิต ห้องนอนคือจุดสำราญในเรื่องการจัดฮวงจุ้ย นักจัดฮวงจุ้ยจะให้ความสำคัญมากเช่นเดียวกัน เพราะห้องนอนคือพลังก่อเกิดแห่งความสุขของเจ้าของบ้าน เจ้าบ้านนอนหลับสนิท พักผ่อนเต็มที่ ไม่มีเรื่องให้คิดให้เครียดจนนอนไม่หลับ เมื่อเราเหนื่อยจากการทำงานไปต่อสู้แข่งขันข้างนอกมา พอมาถึงบ้าน ห้องนอนคือห้องที่ดีที่สุดในการพักผ่อน เป็นห้องเป็นแหล่งที่ต้องชาร์จพลังเพื่อออกไปต่อสู้แข่งขันใหม่ ดังนั้นการจัดวางตำแหน่งห้องนอนและส่วนประกอบต่างๆในห้องนอน จึงต้องระมัดระวังเช่นเดียวกัน แม้กระทั่งเรื่องทิศหัวนอนก็ต้องจัดให้อยู่ในศาสตร์ของฮวงจุ้ยเช่นกันค่ะ โดยห้องนอนที่ดีจะเสริมชะตาให้เจ้าบ้านและเจ้าของห้องมีแต่ความสุขความเจริญ ควรจะมีลักษณะดังต่อไปนี้ 1. ห้ามหันหัวเตียงไปทางทิศตะวันตก เนื่องจากตามหลักฮวงจุ้ย หากหันหัวเตียงไปทางนี้ จะส่งผลในเรื่องของสุขภาพ และการพักผ่อน ทำให้ผู้นอนนอนไม่หลับ หรือนอนหลับไม่สบายได้ และเชื่อว่าเป็นทิศของคนตาย ทำให้ถูกผีอำ ผีหลอกได้ง่ายด้วย หากสามารถปรับทิศทางของเตียงได้ ควรหันหัวเตียงไปทางทิศเหนือ ทิศใต้ หรือทิศตะวันออกจะดีกว่าค่ะ 2. ห้ามติดกระจกไว้ปลายเตียง เนื่องจากตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว กระจกถือเป็นสิ่งที่มีพลังค่อนข้างมาก และทำให้ส่งผลกระทบต่อการนอน เช่น ทำให้นอนไม่หลับ หดหู่ใจ อ่อนแอ และยังทำให้เกิดปัญหามือที่สามในชีวิตคู่ด้วย แต่หากพิจารณาในแง่จิตวิทยาแล้ว การที่มีกระจกอยู่ปลายเตียง เมื่อตื่นขึ้นมาเราก็อาจจะตกใจเงาสะท้อนของตัวเองก็เป็นได้ หากเป็นกระจกที่สามารถย้ายได้ ก็ควรที่จะย้ายไปอยู่ตำแหน่งอื่น หรือถ้าไม่ได้ก็นำผ้ามาคลุมกระจกไว้ได้นั่นเองค่ะ 3. ห้องนอนต้องไม่แคบ ไม่เหมาะกับสัดส่วนบ้าน ห้องนอนเล็กแคบ บ่งบอกถึงเจ้าของห้องจะโดนบีบ โดนกดดันในหลายเรื่อง ทำคุณคนไม่ขึ้น ทำงานไม่เคยมีใครเห็นผลงาน ทำธุรกิจก็เจอแต่คู่ค้าเอาเปรียบเสมอๆ ดังนั้นเจ้าของบ้านผู้เป็นประธานต้องเลือกลักษณะห้องนอนให้ดี ห้องแคบในที่นี้หมายถึงใช้เตียงหรือที่นอนใหญ่เกินไป กินเนื้อที่ในห้องนอนมากไป จนดูแคบลงไป แบบนี้ก็อยู่ในกฎข้อที่ว่านี้เช่นกันค่ะ 4. ห้ามหัวเตียงลอย หัวเตียงต้องชิดฝาผนัง หรือหัวเตียงนอนต้องให้มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมจะดีมาก เพราะเป็นสี่เหลี่ยมที่มั่นคง จะทำให้การที่เราหันหัวนอนไปที่ที่มีฐานความมั่นคงรองรับ ก็สบายใจได้ว่าชีวิตไม่ตกต่ำแน่ ตามหลักเขาบอกว่าจะมีผู้ปกป้องคุ้มครองรักษา ไม่ให้เกิดสิ่งที่ไม่ดีกับตัวเราได้ 5. ห้ามหัวเตียงชิดผนังห้องน้ำ หรือนอนตรงประตูห้องน้ำ เพราะจะทำให้พลังงานจากห้องน้ำมาปะทะเกิดความชื้น ทำให้เกิดการเจ็บป่วย และมักจะมีคนหาเรื่องร้ายๆมาสู่เจ้าของห้อง ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ในส่วนของผนัง ให้เสริมเพิ่มสิ่งอื่นมาขวาง เพื่อจะทำผนังหรือไม้ตกแต่งได้ ส่วนประตูห้องน้ำใช้ฉากหรือมูลีกันได้ 6. ห้ามนอนให้หัวเตียงตรงประตูทางเข้าห้องนอน หรือใกล้ประตู เพราะจะทำให้การนอนได้รับพลังไม่ดีตอนหลับ อีกอย่างตามหลักว่าตรงประตูหรือใกล้ประตูจะมีเสียงหรือช่องลมเล็กๆผ่านเข้ามาทำให้เจ้าของห้องนอนไม่หลับ ตามศาสตร์เขาบอกว่าใครที่นอนลักษณะแบบนี้จะมีเรื่องจุกจิกกวนใจ มีคนนินทา มักจะมีคนจับผิดเสมอ 7. ห้ามติดแอร์หรือหัวเตียงไปใต้แอร์ เพราะจะทำให้เจ้าของห้องไม่สบายได้ง่าย เป็นโรคภูมิแพ้ง่าย ในทางศาสตร์เขาบอกว่า ถ้าเจ้าของห้องนอนที่นอนลักษณะนี้ จะทำให้โดนผู้มีอำนาจเอาเปรียบ ผู้ใหญ่ไม่อุปถัมภ์ ทำงานเหนื่อยเพื่อคนอื่น ขาดคนสนับสนุนด้านความคิดและผลงาน 8. ห้ามนอนใต้ขื่อใต้คาน การนอนในลักษณะนี้จะทำให้เจ้าของห้องนอนมีความรู้สึกอึดอัด โดนกดทับ โดนบีบในหลายๆด้าน ทั้งเรื่องการงานที่ต้องรับภาระหนัก แก้ปัญหาไม่ค่อยตก ภาวะการเงินติดขัด ญาติพี่น้องบริวาร มีเหตุให้ทุกข์เสมอ ดังนั้นใครที่นอนหรือเอาเตียงไว้ใต้คาน ก็จะมีเหตุอย่างนี้ค่ะ 9. ห้องนอนหรือเตียงนอนไม่ควรอยู่ใต้บันได เหตุจากฝุ่นละอองและการเดินลงบันได ทำให้เกิดเสียงหรือพลังงานไม่ดี ทำให้เจ้าของห้องเกิดการเจ็บป่วยง่ายจากฝุ่นและนอนไม่หลับ ทำให้การพักผ่อนไม่เต็มที่ ตามศาสตร์เขาบอกว่าจะโดนคนอื่นเอาเปรียบ คนดูถูกดูแคลน คนไม่ยอมรับผลงาน ไม่สามารถจะขึ้นไปตำแหน่งสูงๆได้ การเงินลงทุนก็มีแต่ขาดทุน ดังนั้นห้องนอนหรือตำแหน่งนอนลักษณะนี้ควรหลีกเลี่ยงให้ห่างไกล 10. ห้องนอนหรือเตียงนอนไม่ควรไปนอนใต้ที่ชั้นข้างบนตรงกับห้องน้ำหรือแทงน้ำ จะทำให้เจ้าของห้องนอนได้รับความชื้นและพลังไม่ดีที่ผ่านลงมา ทำให้เกิดการเจ็บป่วยง่าย และพลังงานที่เป็นน้ำเป็นพลังที่มีความเคลื่อนไหว ทำให้การพักผ่อนกับเจ้าของห้องไม่เพียงพอ ทำให้ป่วยง่าย และในทางศาสตร์บอกว่า ห้องนอนเป็นห้องที่เราต้องพักผ่อนชาร์จพลัง แต่เมื่อมีความเคลื่อนไหว ทำให้การชาร์จพลังไม่เต็ม การแข่งขันก็สู้ใครไม่ได้ การงานไม่แน่นอน การเงินมาเยอะก็ไปเยอะเช่นกัน โดนคนอื่นแย่งผลงาน 11. ห้องนอนไม่ควรให้ข้างล่างเป็นห้องครัวหรือเตาไฟ เพราะจะทำให้เจ้าของห้องนอนมีแต่เรื่องความร้อนใจ เครียดอยู่เสมอ ห้องนอนคือพลังหยิน การพักผ่อนต้องให้ได้รับหยินเยอะๆ เตาไฟคือพลังหยาง ดังนั้นจึงไม่ควรอย่างยิ่ง ศาสตร์เขาบอกว่าเกิดคดีความ คนหาเรื่องใส่ความ ไม่มีเวลากับครอบครัว บ้านมีแต่เรื่องวุ่นวาย 12. สีห้องนอนมีส่วนสำคัญมากในหลักฮวงจุ้ย สีห้องควรเป็นสีที่อ่อน และไม่สดสว่างเกินไป จะทำให้เจ้าของห้องมีแต่ความคิดความตื่นตัวกับการงานมากไป อาจใช้ม่านสีทึบๆแทนก็ได้ค่ะ ห้องนอนคือห้องพักผ่อนไม่ควรเอาเรื่องอื่นเข้ามาวุ่นวาย เช่น ไม่ควรมีทีวีหรือเครื่องเสียงในห้องนอน เพราะจะทำให้เจ้าของห้องมีความกังวล ไม่ได้พักผ่อน เครียดกับสภาพแวดล้อม ไม่มีเวลาเป็นตัวของตัวเอง และพลังงานของไฟฟ้าก็เป็นหยาง จึงไม่เหมาะที่จะอยู่ในห้องนอนมากไป ตามตัวอย่างที่ยกมาก็เป็นหลักใหญ่ๆในการจัดห้องนอนให้ถูกต้องตามหลักศาสตร์ที่มีมา ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล หวังว่าท่านจะลองนำไปปรับใช้ หรือหาวิธีแก้ให้ถูกต้องกับตัวท่าน และเหมาะสมกับบ้านหรือห้องนอนของท่านนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคล และความร่มเย็นเป็นสุขของคนในครอบครัว นี่คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ